Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
เดี๋ยววันไหนพระเอกมาเดี๋ยววันไหนพระเอกมาเที่ยวเดี๋ยวจะกระซิบบอก
โอเค
ละลาย หล่อละลาย
สรุปพี่หนุ่มเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วเนี่ย
อะไรนะ
สรุปพี่หนุ่มเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ไม่เราให้ FC ท่านได้ชมไง
ไม่พี่หนุ่มว่าเอ๊ะ พระเอกMVหรอ
ไอ้ FC เผื่อเขารอดูอยู่
ใช่ไหม นี่อันนี้เป็นน้ำยำนะครับ
มะนาว มะนาว เจ๊เอาอะไร เลมอน มะนาวอีก
มะนาว แม่ร้านหยิบมะนาวหน่อย
จ้ารู้แล้วค่ะคุณแม่โอเคใจเย็นๆนะคะ wait a minute นะ คุณยายนี่แรงเยอะจริงๆเลย ต้องจับไปอีกรอบแล้ว
เอาไปว่าลอยน้ำ
ไปแอบไปเล่นสไลเดอร์
จริงเหรอ
โอ้ยเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ไม่แกลงด้วยเหรอแกลงสไลเดอร์ด้วยเหรอ
ว้ายที่สุด
โอ้โห แม่ลงสไลเดอร์ด้วยเหรอ
เออ หลับตามีการหลับตา
นี่อันนี้เป็นน้ำยำปลาร้านะครับ
อ้าวเทเลยนะ เอาเลยค่ะ โอ้ยพึ่งสงสารมัน
ใจ
โอเค โอเค
นี่
สำหรับเดือนหน้านะคะทางหน้าร้านเราเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะลูกค้าจ๋า
ที่เหลือครับ
ที่เหลือไปออกงาน <laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบแน่นๆเลยนะคะ100 กว่าเลยค่ะ100 up 100 up ให้เลย
มาดูน้องฝนชิมนะให้น้องฝนชิมให้ดูนะ ดูสีหน้าเอานะแซ่บไม่แซ่บขอเล็กหน่อย
ขอพริกอีกหน่อยนะสองพริกอยู่ข้างหลัง
พริกขาดความแซ่บนะ นี่ให้น้องฝนชิม เป็นไงหนู
อร่อยแล้ว เยี่ยม so good
ฮะ
good good
โอเค
good
นี่เดี๋ยวเพิ่มพริกนิดนึง ตอนนี้พริกก็แพงมากนะ
อุ้ยพริกแพงพี่หนุ่ม โอเคโอเคโอเค แนะนำนะคะลูกค้าสำหรับ ท่านใดที่ซื้อยำประเภทปลาร้านะคะกลับไปยำทานที่บ้านนะคะ อีกหนึ่งอรรถรสนะถ้าใครมีนะพริกป่นที่บ้านนะลงไป
ใส่เข้าไปเลย
ที่สุด ไปเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันต่อนะนี่ก็จะเตรียมไข่หมึกไว้น้องฝนเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะ
ใช่ค่ะ
นี่
ของพี่พัดได้ยังอ่ะ ไปที่ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรไม่รู้ จำได้แต่ไม่เอาอะไรไม่รู้ ตามมาเลย
น้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เจอกันอีกแล้วนะ
เจอกันอีกแล้วค่ะ อยู่ที่สวยแซ่บซิ่งนะคะ
อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะ แซ่บซิ่งอะไรนะ
แซ่บซิ่งซูซ่าชาแนลค่ะ
นะมีผลงาน MV เร็วๆนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ MV เร็วๆนี้แหละค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำเราได้ลงไปเรียบร้อยสนุกสนานมากค่ะ
สนุกสนุกครับพี่หนุ่มเข้าไปดูมาแล้วนะ
ใช่ <laughs>
<laughs> พี่หนุ่มไม่ยอมชวนพี่หนุ่มเลยแอบอะ
สนุกมาก
แอบอะไม่ยอมชวนเลยอะ
เว้ยเขาบอกอยู่ได้หรอวันที่2
ฮะ
เขาบอกอยู่วันที่2
แล้วก็ไม่กระซิบเวลามา
โอ้ยมีเวลาที่ไหนกระซิบมีเวลาแต่งหน้า
<laughs>
มีเวลาแต่งหน้าตัวเองก็ดีแล้ววันนั้น วิ่งจนอ๋อโห
นี่เดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะนี่นะ
โอเค5ไข่11กล่องจัดไปค่ะจุก
ภาพมันจะแวบนิดนึงนะมันแพ้แสงนะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับสาดเลยครับ
จ้ะ อันนะ พระเอก MV ตากล้องหล่อหมด
ใช่ไหม
ตากล้องอ่ะเขาจะเล่นเป็นพระเอกอ่ะ เพลงอีกต่อไป ไม่จังหวะดีพี่จังหวะของเขาดีหมายถึงว่าช่วงมัน
ใช่ไหม
เหมือนมันจะเจออ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ น้องยังบอกเลย น้องน่ารัก
แหมสีรถเข้ากับสีร้านเลยนะ
ใช่คือหนูถึงบอกไงมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมัน
เนาะ นี่เป็น5ไข่นะ
ใช่ค่ะ5ไข่รอบนี้11กล่อง
11ชุดนะ อันนี้ก็จะเตรียมไข่หมึกก่อนนะครับ
ใช่แล้ว เดี๋ยววันไหนพระเอกมาเดี๋ยววันไหนพระเอกมาเที่ยวเดี๋ยวจะกระซิบบอก
โอเค
ละลาย หล่อละลาย
สรุปพี่หนุ่มเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อะไรนะ
สรุปพี่หนุ่มเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ไม่เราให้ FC ท่านได้ชมไง
ไม่พี่หนุ่มเป็นว่าเอ๊ะ พระเอก MV หรอ
ไม่ FC เผื่อเขารอดูอยู่โอ้
ใช่ไหม นี่ นะ5ไข่นะ
เอาน้ำบักพร้าวค่อยได้ไปนี่ ฮะ เขาบ่อยู่บ่ ฮะ อุ้ยไม่เอาแม่หนูแสบท้อง ไม่ต้องหรอกแม่ถ้าความซ่าหนูมีในตัวอยู่แล้วค่ะ
นี่
ไม่ได้มีแค่ความซ่านะมีความเปรี้ยวด้วย เปรี้ยว <laughs> กลับจากตลาดแล้วขายของเลย
เปรี้ยวไม่อาบน้ำ <laughs> ใช่
<laughs> โอ้ยพี่หนุ่ม ว่าวไปตะทีเดียดแท้
เอาเปรี้ยวมีแต่ไม่อาบน้ำเปรี้ยวกับเค็มสองอย่าง
เสน่ห์มันก็อยู่ตรงนี้แหละ
เหรอเอาว่ากันไป นี่เป็นยำ5ไข่นะครับ ชุดละ
สวัสดีค่ะลูกสา
200 บาทนะครับ
วคิวที่เท่าไหร่คะฮัลโหล84เหรอคะ
เป็น
แทงเลยค่ะ
<laughs> บอกไปนอนหน้ารถก่อนนะครับ
นอนหน้ารถไม่ได้พี่เดี๋ยวหม้อน้ำระเบิด <laughs> สวนสาธารณะเลยเฮ้ยพี่ร้าน อะไรนะสเต็กอะเขาเปิดกี่โมงนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เนาะหนูไม่รู้เรื่องเวลาเปิด
ใครก็เปิดแล้วป่านนี้
อ๋อ ร้านสเต็กร้านเด็ดเลยนะคะป๊อปอายเนี่ยบ้านเราเนี่ยดังมากเนี่ยตรงเนี้ย ทำเลดีด้วยพี่นั่งทาน ได้สบายสบาย relax ก่อน นัดตุ๊กกันไกลใหม่แน่เลยเนี่ย
นะเสร็จแล้วนะ5ไข่นะ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยนะคะยอดกัญชานะคะ
มีด้วยเหรอ
ที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี
มีด้วยเหรอ
โอ้ยไผ่สีไซเนาะแพงกะดอ
<laughs>
มันไม่ถูกเด้อ
นะนี่เป็นบรรยากาศด้านนอกนะร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับนี่ดูคนนะ
อยู่นี่
ให้ดูคนนะครับนี่นะ เยอะจริงๆนะคนนะ
โนมอนโน
น้องว่าสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เอ่ย
น้าตุ๊กสามไข่อะไรต๊อกแต๊กมีไหมคะ
ตอนนี้ปิดรับคิวยัง โอ้โหนี่ กำลังจดคิวส่งให้น้องฝนเนาะ นี่เดี๋ยวไปดูยำต่อนะหน้าร้านนะกำลังยุ่งเลยนะครับ เติมไข่แมงดาหน่อยนะ
แม่ขอไข่ เฮ็ดบาปย้ายเถอะสู
เดี๋ยวคลิปนี้ได้ดูทุกอย่างเลยนะ
ปูม้ายังไม่ลง
ทุกเมนูนะครับ
เอาปูม้าน้าตุ๊กจับแล้ว
อันนี้เป็นยำไข่แดงนะยำไข่แดงเท่าไหร่นะน้องฝน
100 บาทค่ะ
100 บาทนะครับ
100 บาทไทยค่ะ
แล้วก็เป็นยำกุ้งสดนะนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูทุกยำเลยนะ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น เต้นดีหนูไปสั่นมันนะ นี่เป็นแซลมอน2นะ
ค่ะ
ได้ยินมาแว่วๆนะ โอ้ยร้อน จะใหญ่ไปไหนเนี่ยแซลมอนน่ะ เนี่ยเหมือนเลี้ยงปลาเองเลยอ่ะ
กุ้งเหรอ หวาย
โอ้ย
หอยอะไรอ่ะ
หอยที่ต้มแล้วไม่อ้าครับ
อ้าย
ปูแมงดาหมึกทางนี้ครับ
หมึกปูด้า
ไข่หมึกไข่ปู เหมือนกันไหมน้องฝนแต่ไข่ปูไข่หมึก
ใช่พี่ มันๆนะไข่ปูเนี่ยหนูชอบ บรรดาไข่เนี่ยหนูชอบ อันดับหนึ่งคือปูอันดับสองคือไข่หมึก แต่ไข่หมึกเนี่ยถ้ากะหล่ำซอยแล้วก็ซีฟู้ดราดอย่างนี้เลย
ต้องลอง
น้ำลายไหล
<laughs>
แม่ค้าชอบกิน
แต่พี่หนุ่มชอบอะไรรู้ไหม
อือฮึ
กุ้งดองน้ำปลา
กุ้งดองน้ำปลา
นี่
หมึกปลาดา
ไข่ปลาไข่แมงดาไข่หมึก
ซ้อนอย่างละสี่หนู
ปกติให้ถอดแมสแล้วนะ
โอ้ยปกติก่อน หายไปก่อน จ๋า อะไรนะ พิมพ์ไหนคะ นู่นนู่นนู่นไปหาวัดนู่น พี่ไม่รู้อเมซอนเหรออเมซอนปะ ใช่อเมซอนปะ ที่รัก เออ
<laughs> ไปแล้ว
หนูน้องที่มาจากอเมซอนเปล่า โอ้ย นี่ไง5ไข่นะสองมี5ไข่ตรงนั้นปะ อันหนึ่ง เนี่ย ไหนล่ะ ไปใส่ล่ะ
ตกใจตำรวจมาทำไม
โอ้ตกใจหมดเลยคุณพ่อ
<laughs> ตกใจ หันไปเจอตำรวจตกใจนะ
ไม่ได้ตั้งวงเล่นไพ่ค่ะ
ตำรวจก็อยากมาเซลฟี่นะ
เข้าใจของดี ปึ๊บ น้าสองจ๋าหนูฝากเอาอันนี้ลงให้หน่อย หนูจะเอาแซลมอน โอเค โอเค โอเค
อันนี้ก็จะเป็นยกรถแบบไม่เอา
นั่นแหละค่ะ
เหมือน
จ๋า
ไข่ริวกิวอ่ะคาวไหมคะ
ไม่คาว
ข้าวค่ะข้าวเดียวหมด
คาวเดียวหมด
ถามจริงไม่หนูเคยไปกินแล้วมันคาวหนูก็เลยบอกว่าไม่เอาไง
ที่นี่ไม่คาวครับ
อ๋อ ลองดูก่อนไม่มั่นใจก็
คาวเดียวหมด
ค่ะ <laughs>
อันนี้ยกรถแบบไม่เอา กุ้ง
อ้าวเจ๊ไปแล้ว
หอยแครง ปูม้าไม่เอาใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
มาเหมือนคลิปที่แล้วนะ สั่งเหมือนคลิปที่แล้วนะทำให้น้องฝนอึ้งเลยนะ
อันเนี้ยอะไรไม่รู้ แม่มันมี QR code สแกนอยู่ QR code ไม่ใช่พร้อมเพย์ค่ะ
นี่ หนึ่งกล่องนี่ให้จุกมากเลยแซลมอนนะ ยิ่งแพงยิ่งให้เยอะ
ของผู้ชาย
ของผู้ชาย นี่ถ้าผู้ชายให้เยอะถ้าผู้หญิงให้น้อยนะ
พูดเล่น
พูดเล่น <laughs> มาตรฐานเดียวนะไม่มีสองมาตรฐานนะครับ ก็จะซับมันซับคาวเหมือนเดิมนะ เมื่อก่อน คลิปแรกๆนะน้องฝนไม่ทำแบบนี้นะไปได้ วิชาดีมานะเราก็ปรับปรุงนะ
ค่ะใช้ได้นะคะร้านไหนสนใจเอานำไปใช้ได้เลย
เอาไปทำได้เลยนะครับไม่ห่วงนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะไม่ลื่นเลยเนาะ
ใช่พี่มันจะไม่ลื่น
เวลาหั่นง่าย
ใช่ ตุ๊กอันนี้อะไร อันนี้อะไร
สามค่ะอันนี้กุ้งสอง
แกงหนึ่ง จ้ะ
กุ้งสองแข้งหนึ่ง
แกงหนึ่ง
อันนี้หมึกปลาปู
หมึก ปู
ปลา
ปลา ห้าไข่ ปกติ ห้าไข่ปกติ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ลมเย็น
หมายเลขที่21หมายเลขที่22 23 24และ25ครับ
ตามด้วยไข่แดงนะนี่เริ่มออกคิวแล้วนะ
ห้าไข่บวกแซลมอน
แล้วแอบให้ดูชุดน้องวัดก่อนนะนี่ชุดน้องวัดนะนี่นะ
อะไรเอ่ย
นี่เซ็กซี่น่าดู
อืม เซ็กที่นี่แต่ไปซี่ที่บ้าน
แน่เอาอีกแล้ว
งง
หมายเลขที่25
อะไรนะคะ
20 25ไม่เอา
อ๋อมันเป็นยุคใหม่ลูก
นี่ นี่แอบดูแอบดู
มันเป็นยุคใหม่แล้วลูก มันเป็น new normal โอเค
นี่ แล้วก็กุ้ง
แสดงว่าอยู่โรงเรียนไม่มีใช่ไหมแบบเนี้ย
หมายเลขที่ 25ครับ
เชยมากเลย
บอกอย่าพูดดังกลัวโดนว่านะ
<laughs>
นี่เป็น5ไข่นะ
จ้ะ
วันนี้ทั้งหมด103คิวครับ
เดี๋ยวมาดูเมนูสุดท้ายนะ
ได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆ
ลำดับต่อไปที่กำลังจะทำใส่กล่องหมายเลขที่26ถึง40นะครับ
โอเค
เดี๋ยวมาปิดท้ายที่ยำแซลมอนนะ
แซลมอนนะคะโอเคค่ะจัดไปค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้องฝนปิดคลิปให้ใหม่
อันนี้แม่25
เอาใหม่นึกคลิปนึกไว้นะ
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปิดท้ายกันที่แซลมอนนะคะ
พี่ติ๊กเดี๋ยวหนูทำไปให้เดี๋ยวหนูบอก เขาทำไม่เหมือนคนอื่นเขา 5 ไข่บวกแซลมอน
นี่โอเคครับปิดคลิปให้หน่อย
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
อันนี้คือครบแล้วใส่ถุงได้เลย
Channel และแซ่บซิงซูซ่า Channel ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับ อีกหนึ่งผลงานนะคะซิงเกิลเพลงนะคะพร้อม MV Official นะคะทางแซ่บซิงซูซ่า Channel ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
ฝาก Subscribe
ฝาก Subscribe นะคะ Subscribe นะคะทั้งช่องหนุ่มเมืองชล Channel แล้วก็แซ่บซิงซูซ่า Channel ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย